สมกับเป็นตัวแม่ตัวมัมของผู้มีความหลากหลายทางเพศจริงๆนะคะเพราะว่านับจนถึงปีนี้เป็นปีที่สี่แล้วค่ะที่ลูกเกดเมทินีแท็กทีมภาครัฐและเอกชน ร่วมกันจัดงานเฉลิมฉลองให้กับผู้มีความหลากหลายทางเพศนะคะ Thailand's Pride Celebration สองพันยี่สิบสี่ Pride for All ค่ะชูงาน Pride ให้ Thailand เนี่ยนะคะกลายเป็นแลนด์มาร์คระดับโลกเลย แล้วก็ตั้งเป้าถึงการเป็นเจ้าภาพ World Pride สองพันสามสิบ ด้วยงานนี้ไม่เพียงฉลองนะคะ ยกระดับความเท่าเทียมทั้งด้านสังคมและกฎหมายให้ผู้มีความหลากหลายทางเพศนะคะ สิ่งที่น่าสนใจคือการกลายเป็นงานใหญ่นั้นสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจด้วยค่ะ เพราะว่ามีข้อมูลสำรวจนะคะจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ พบว่ากลุ่ม แอล จี บี ที คิว ไอ เอ เอ็น พลัส ทั่วโลกเลย มีกำลังซื้อสูงกว่ากลุ่มทั่วไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็งาน Pride ปีก่อนที่มีการจัดงานในห้างใหญ่ๆหลายจังหวัดเนี่ยมีนักท่องเที่ยวร่วมงานกว่าครึ่งล้านเลยทีเดียวค่ะ
ท่องเที่ยว นะคะ สถานที่เที่ยว drag show การแสดง drag show ในเมืองไทยเราเนี่ยก็ที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วงาน festival ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว แล้วแต่ว่ากลุ่มของ festival ทั่วไปก็เริ่มจะหันมาจัดกันที่เมืองไทยด้วย เพราะฉะนั้นเราจะเป็น destination ไม่ใช่แค่ท่องเที่ยวอย่างเดียว ปาร์ตี้ด้วย และแน่นอนเป็น destination ของ community แอล จี บี ที คิว เอ ไอ เอ็น พลัส ค่ะ
ช่วงหน้าเทศกาลนะคะเดือนแห่งความภาคภูมิใจของผู้มีความหลากหลายทางเพศ แน่นอนค่ะว่าสร้างเม็ดเงินเข้าประเทศไทยไม่น้อย แต่สิ่งที่เราคุยกันไปได้ต่อยาวๆเลย คือถ้าเป็นช่วงเวลาอื่นๆล่ะ จุดขายอะไรนะคะของไทยที่จะดึงดูดผู้ที่มีความหลากหลายจากทั่วโลกให้มาไทยแลนด์ได้อีกบ้างนะคะพาไปฟังไอเดียของคนบันเทิงกันหน่อยค่ะว่าอะไรที่เป็นจุดขายได้อีก เพื่อรัฐนะคะจะได้ต่อยอดสนับสนุนพัฒนากระตุ้นเศรษฐกิจกันไปค่ะ
จริง ๆ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าซอฟต์พาวเวอร์ไทยอ่ะนั่นก็คือในเรื่องของ food อยู่แล้ว ในเรื่องของแฟชั่นอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของวัฒนธรรมนะครับ culture แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ตูมบอกว่าถ้าเกิดสาย แอล จี บี ที หลาย ๆ คนก็จะมองว่าเป็นเรื่องของกีฬา เป็นเรื่องของมวยหรือเปล่า เป็นเรื่องของการประกวดนางงามหรือเปล่า แต่ตูมอยากจะผลักดันเรื่องของการมูเตลูครับ ใช่จีนก็เริ่มมาแล้ว แล้วก็คืออย่างที่บอกว่า แอล จี บี ที เขาก็จะมีเทพเฉพาะของเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เฉพาะทางของเขา ถ้าเกิดจะให้ตูมแบบว่ายกเรื่องอะไรขึ้นมานอกจาก food แฟชั่นแล้วก็ culture แล้วตูมอยากยกเรื่องมูเตลูครับ
คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือนอกจาก entertainment นะคะ แล้วก็อาหารการกินเนี่ยบุ๊กโกะว่าเอ่อเรื่องเกี่ยวกับ wellness ก็สำคัญ wellness สำคัญยังไงคือกลุ่ม แอล จี บี ที หลากหลายชาติ หมุดหมายที่สำคัญคือเกษียณอายุและมาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทย บางท่านอายุ หกสิบ ปีแล้วเป็นกลุ่ม แอล จี บี ที ได้มาพบรักกับสาวเอ่ออ่ะบ้านเรา น้องเทยต่างๆ น้องเก้งต่างๆ ทุกคนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่เจอ Daddy Sugar และ Happy เพราะฉะนั้นเนี่ย Wellness เนี่ยรวมถึงคนไทยเป็นคนที่อบอ้อมอารี นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด เราเป็นคนที่เรียกว่า service mind ที่ดี เราดูแลป้าป่าดี เราดูแลหม่ามี้ดีอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ พอเข้ามาบ้านเราการแพทย์เราก็ทันสมัย ความชีวิตความเป็นอยู่เราสะดวกสบายแน่นอน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องร่วมมือร่วมใจกันระหว่างภาครัฐและเอกชนค่ะ
ในมุมโซโซรู้สึกว่ามันมีหลาย ๆ อย่างที่มันถูกผลักดันมาอยู่แล้ว อย่างเช่นเรื่องของซีรีส์วายซีรีส์ยูริอะไรอย่างเงี้ยที่มันก็มักจะเกิดขึ้นในทุก ๆ เดือนตอนนี้เรียกได้ว่า ทั้งปีอ่ะมีถูกไหมจะก็จะมีซีรีส์วายซีรีส์ยูริอะไรอย่างเงี้ยให้เราได้ดูกันตลอดทั้งปีอยู่แล้ว ฉะนั้นมันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการส่งออกไปได้อ่ะในส่วนของภาครัฐเนี่ยเอาจริงๆก็คืออยากให้ support ในหลาย ๆ เรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นการตลาดต่างๆ การแบบว่าอาจจะเริ่มจากการสนับสนุนซีรีส์ก่อน คือหลาย ๆ เรื่องอ่ะทุกคนที่ทำซีรีส์อ่ะคือโซมีเพื่อนที่ทำซีรีส์เป็นผู้กำกับเป็นผู้จัดเป็นอะไรเงี้ยเยอะมากๆ ส่วนหนึ่งอ่ะที่เขาต้องทำเองลงมือเองคือการควักเงิน มันหายากมาก ๆ กับการที่ภาครัฐจะมาสนับสนุนว่า โอเค ฉันจะเป็นสปอนให้ซีรีส์เรื่องนี้นะ ฉันจะสนับสนุนซีรีส์เรื่องนี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็ทำเอาอะไรอิงออกมาให้มันเกี่ยวข้องกับสังคมไทย
แต่ละคนไอเดียน่าสนใจทีเดียวนะคะ ทีมคนบันเทิงเขายังเล่าต่ออีกว่าปกติเนี่ยงานอีเวนต์ก็มีเยอะอยู่แล้ว แต่จะชัดเลยในเดือนมิถุนายน Pride Month นะคะ งานจ้างเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะคุณผู้ชม เรื่องนี้มองกันตรงๆก็เข้าใจได้นะคะว่าหลายแห่งหลายงานอยากจะสนับสนุน ร่วมฉลองกันอย่างจริงใจค่ะว่าเป็นช่วงเทศกาลของ แอล จี บี ที คิว ไอ เอ เอ็น พลัส นะคะ ขณะที่อีกมุมเขาก็มีดราม่าเหมือนกันว่าเอ๊ะหรือเป็นเพียงแค่การตลาดตามเทศกาลเท่านั้นนะคะ